มื้อนี้กินข้าวกับต้มหน่อไม้เด้อจ้าเด้อ จ้ำแจ่ว อันนี้แจ่วลาบงัว อันนี้ต้มหน่อไม้หวาน อันนี้ต้มไข่ลูกเขย อันนี้ข้าวเหนียว นี่สุดที่รัก กินแซ่บบ่น้อ แซ่บบ่
ครับ
อ๋อ แซ่บหลายบ่
นะ
ข้าวเหนียว
แซ่บแบบบ่มีความ ปานนี้ปานน้อมเด้อ
อันนี้ต้มหน่อไม้ กินแล้วก็แซ่บ มื้อนี้อาหารเลิศรสว่าซั่น
อืม
ภัตตาคารบ่มีขาย
ลาบงอมแหลกบ่เอาเลย
แม่นบ่
อืม
อยู่ภัตตาคารมีขายบ่
แซ่บ บางครั้งบ่มีขาย
ภัตตาคารบ่มีขาย แต่ข้างทางน่ะเยอะแยะ
อืม เอาลาบงัวมาแลกก็บ่ให้
ติ
อืม
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
แจ่วปลาร้านี่สงสัยมันสิจางอยู่เดะ
พอดี
แม่นบ่
พอดี
แจ่วปลาร้านี่อยากออกจางๆอยู่
น่ะพอดีล่ะ ไม่ได้พูดพอดีนะ
บ่ โอ้ไข่ลูกเขย
อืม
ไข่ลูกเขยได้มาจากไส ได้มาจากตลาด เอามาล้างน้ำแล้วก็ต้ม
อืม
แม่นบ่ วิธีต้มไข่เฮ็ดจั่งใด เออวิธีต้มไข่
อืม
อั่น แบบอยากให้ปอกง่าย เขามีวิธี ต้มหลายหลายหน่วยที่เราสิมาเฮ็ดไข่พะโล้นะพ่อ อ่าเอาเข็ม
เฮ็ดหยัง
เข็ม ไอ้เข็มสอยผ้าเรานี่ จิ้มเป็นรูลงไปให้มันสอดแล้วก็ค่อยวางลงวางลงแล้วก็ปิดฝาได้สบายเลยเขาว่านะ
อืม โอ้ง่ายอ่ะ
ง่ายแหล้ว เวลานั้นบัดนี้ ต้มสุกแล้วเอาออกมาแช่น้ำเย็นแล้วปอกได้สบายเลย บ่มีบิ่นบ่มีหยัง
อืม
เขาว่านะ
อืม
สุกเร็วพร้อม คันเราเอาเข็ม อั่น สอยผ้าน้อยน้อยจิ้มให้มันทะลุ
อืม
ให้อย่าให้รูใหญ่เด้อล่ะคุณ
อืม หูแล้ว
ฮะ
หูแล้ว
เออ มันจั่งบ่ปอกยากเขาว่านะ เวลาเราเร่งรีบเราเฮ็ดไข่ลูกเขยเราต้องใช้หลายหน่วยเนาะ เราต้องจิ้มก่อน
อืม
เอ้ย เฮ็ดไข่พะโล้บ่แม่นไข่ลูกเขย เออ ไข่ลูกเขยก็ต้อง ต้มคือกันเนาะไข่ลูกเขย
อืม
ไข่ลูกเขยรึไข่พะโล้ก็ต้องต้มคือเก่า
แซ่บ
แซ่บ โอ้ กินข้าวก่อน
กินข้าวเด้อ แซ่บจะบอก
บรรยากาศข้างนอกวันนี้ฝนไม่ตก แดด วันนี้มีแดด เงียบเงียบ วันนี้มีแดดฝนไม่ตก นี่คือบรรยากาศนอกบ้าน โอ้ยแม่ลืมตากผ้าตัวนี้ เอาเอาเอายกออกมาให้แน่ เออ แม่ลืมตากผ้า มาตั้งนี่แน่วันนี้มีแดดฝนไม่ตก อากาศดี ข้างในบ้านไม่มีที่นั่งเลย มีแต่ของเต็มเลย คือเข้าในบ้านก็เข้าครัวก็เข้าครัวทำครัวเลย ถ้านอน ถ้าพักผ่อนก็เข้าห้องนอนเลย ห้องนอนสองห้องนั้นเป็นห้องเก็บของ มีห้องนอนห้องเดียวที่เหลืออยู่ กินข้าวก็ออกมากินโต๊ะหน้าบ้าน ตรงนี้ปุ๊บกินเสร็จก็เข้าไปเก็บในครัว ขนาดข้างหน้าบ้านก็ยังเก็บของฮ้างเลย เต็มเลย หน้าบ้าน คนอยู่ที่ไหนรกที่นั่นเนาะ โอ้ย โทรหาไผ
หายกล
โทรหาเราเฮ็ดหยัง
บอกเราเบิ่งบอกเราขายที่ให้
เอ้าก็คือบอกแล้วมื้อนั้น
ฮะ
คือบอกแล้วมื้อนั้นน่ะ
บอกว่าอันส่งนี่ไปแล้วส่ง ภาพบ้าน
สิเอาส่ำใดอีก อัน
ยังก็
สิเอาส่ำใดอีกเนาะ บอกดุหลายเพิ่นสิรำคาญเด้
อืมบ่รำคาญดอก ย้านแต่เขารำคาญนี่ก็บ่ได้ขายจักเที่ยแล้ว
เออ
แม่แม่แล้วผู้เดียวหั่นล่ะรำคาญ
อืมแม่ก็เกรงใจเพิ่นเนาะ
นี่การขายของบ่สนใจคนดอกเขาได้ได้ขาย เขาบ่ได้ไปลักได้ขโมยหน่อยของ
บ่ได้ลักอยู่
เขาสนใจเราเขาบ่ลักขายหั้นว่าหยัง
อ้ออันนี้
อย่างเสาไฟนี่
คนเหยียบ เอ้า พ่อกินเบิดเลยบ่หมากฝรั่งน่ะ
กินบ่ได้แล้วสุดท้าย
อ้าวหมากฝรั่งดังคอ โอ้ย เมื่อย โอ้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 ปวดเอวแฮงแท้บัดนี้ นั่งลงซะมาปวดเอวแท้ อ้าย พี่น้องเอ้ยพี่น้อง เฮ็ดงานหยังก็เมื่อยคือกันละว่าเนาะ ตะกี้ว่าแต่ชาวนาทำงานหนัก เมื่อยหลายไม่ได้ กอกแก้ว
<laughs> ตื่นหมด
<laughs> ตกใจวะ
ฮัลโหลอ้ายอ้ายลืมบอกเจ้า อันผมส่งอันรูปอันโฉนดกับอัน บ้าน